ไม่ชัดตรงไหนเอาปากกามาวง โต้งขีดกลางพลอย เปิดคลิปหลักฐานความหวาน เขินหนักเลยแฟนๆจับตาความหวานชัดๆไม่ชัดตรงไหนเอาปากกามาวง โต้ง ทูพีขีดกลางพลอย เชอร์มาน เปิดคลิปหลักฐานความหวาน รักครั้งใหม่ของทั้งแรปเปอร์หนุ่ม โต้ง ทูพี และนางเอกสาว พลอย เชอร์มาน ที่ถูกจับตาความสัมพันธ์ แฟนๆ ก็เชียร์กันหนักมาก ขณะที่ก็มักได้เห็นทั้งคู่หยอดโมเมนต์หวาน นอกจากสาวพลอยจะโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นชอบนะคน ขี้หึง จนถูกโยงไปถึง โต้ง ที่ก็เลือกร้องเพลง ขี้หึง ของศิลปิน Silly Fools ในรายการ Masked Singer 12 ภายใต้หน้ากากคิงโพดำ แถม โต้ง ยังเผยเหตุที่เลือกร้องเพลงนี้ว่า เขาบอกว่าผมเป็นคนขี้หึงครับ รู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่อธิบายความหมายของผู้ชายขี้หึง ได้ดีที่สุดครับ งานนี้ก็ทำชาวเน็ตจิ้นกรี๊ดกันหนักต่างก็ลุ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ล่าสุดก็เผยคลิปจากผู้ใช้ TikTok เผยโมเมนต์ขณะไปเจอ โต้งและพลอย ที่งานหนึ่งในช่วงสงกรานต์คาดว่าพลอยน่าจะมาเชียร์โต้งเล่นคอนเสิร์ตในเทศกาลดนตรีระดับโลก Rolling Loud Thailand 2023 ที่ Legend สยามพัทยา พร้อมระบุข้อความว่า ใช่แน่นอน โดยยอดเข้ามาดูกว่า 2 ล้าน และมีคนเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์จำนวนมาก อาทิ ขอให้พี่พลอยสมหวังสออัตทีค่ะ แต่งเลยจะได้จังหวัดจันทบุรีรี พลอยผู้แต่งตัวแบบไหนก็สวยและดูดี ถ้าจริง ฉันคงยินดีด้วยมาก FC พลอย ไม่ต้องเดาแล้ว ใช้แฟนแล้วเอเอนอเอกเอเอตามไปทุกงานแบบนี้ วันนี้เห็นพลอยลง สตอรี่ไปอยู่หลังเวที และรูปแขนคู่กันเบอร์ชัวละ ชัดเจน เอาจริงๆ เขาสองคนไม่ได้ปิดบังนะแถมยังคลั่งรักเสียด้วย เป็นต้นโดยพบว่าเมื่อวันที่ 15 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 สาวพลอยได้โพสต์ลงในสตอรี่ IG ของตัวเองเป็นคลิปของหนุ่ม โต้ง ทูพี ทั้งคณะซ้อมและไปเล่นคอนเสิร์ต และโมเมนต์น่ารักหวานหวานของทั้งคู่ รวมทั้งภาพแขนคู่ด้วย ส่วนสถานะตอนนี้คงต้องรอฟังจากสาวพลอย และโต้ง มาพูดเองชัดๆดีกว่า